สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับตาวนะฮะใน Lineage two Revolution นะครับ แล้วก็วันนี้จะมาเหมือนเดิมเปิดกล่อง โอเคเรามาเปิดกล่องเลยดีกว่าเนาะ ไปที่สิบกล่องแรกแล้วก็มาลุ้นกันเลยดีกว่าครับ หนึ่ง สอง ไป SR ต้องมาบ้างแหละนะขอของครอบเถอะ โอ้โหไม่มีอะไรเลยเว้ย อืมจะเกลือหรือเปล่าแต่ว่าถ้ามันเป็น S ก็ยังมีโอกาสที่จะได้ของท็อปอยู่เนาะ ลองเปิดดูทีละใบดีกว่า A ไป A ไป A ไปเรียนเก่งนะเทอมเนี้ย A แม่งทุกตัว อืมอืม อืม S อันนี้น่าจะเป็นของธรรมดา จบจบ What? What the fuck? วันนี้เกลือหนึ่งรอบแล้ว มัน ไม่ได้ว่ะใจต้องมาว่ะเอาอีกว่ะ ไป แม่งเอ้ยเปิดแม่งติดติดอ่ะกูเจ๊งให้มันเจ๊งเว้ย เอ้ย หรือว่ามันเป็นที่ว่า location เราไม่ค่อยดีหรือเปล่าวะ อ่ะอ่ะอ่ะ ใบแรกเลยดีกว่าครับไป A ครับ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  S ว่ะหนึ่งงานมา A ไป A ไป A ไป A แล้วก็ A สุดท้ายก็จบด้วย S อีกใบหนึ่งขอเป็นท็อปได้ไหม เกลือมากๆวันนี้เกลือมากๆ อืม อืมหมันไส้อืม อืม ขี่หนีด้วยไป หน่อย ว้าว มาถึงก็เจอเลยเอาใส่ซะ
บางทีเล่นแล้วแบบเปิดเปิดไว้อะใช้กระสุนวิญญาณกับหมดเลยนะครบอะนะแล้วก็แล้วแต่ดวงเลย ดูเหนื่อยๆน้อยๆหน่อยวันนี้ อ่ะไป
สำหรับบอสที่จบไปคิดว่าคงให้อะไรในกล่องเราบ้างนะพ่อหนุ่ม โอเคไปไปไปเราลุยกัน สิบกล่องสุดท้ายกันหนึ่งชิ้นพิเศษกันดีกว่านะครับหนึ่งสองไปฮะ มันต้องมี SR ว่ะรอบเนี้ยจะเกลือมากไปไม่ได้แล้วนะเว้ยเค็มสัสๆอะตอนเนี้ยเรียนเก่ง A แยะๆเชียวกูโอ้โหไม่มีเฮียอะไรเลย A ไปครับ A ไปครับ A ไปครับ A ครับ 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 และก็ เกลือครับ พอวันนี้ เจ๊งสัสสัส โอเคครับ แล้วก็วันนี้เราก็ไปนอนร้องไห้กันต่อเนาะ อืมแม่งเลย ผ่าน ไม่แม่งตีแม่ง อืม เซ็ง โอเคครับ แล้ววันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ